สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการที่ว่าเรานั้นจะหาคู่ครองอย่างไร แล้วก็ในรูปแบบใดจึงจะดีนะคะ แล้วก็อ่าในเรื่องในรูปแบบของการที่ว่าผู้ชายนะ เราพูดถึงในรูปแบบของผู้ชายที่ว่าผู้ชายบางคนนะคะ กว่าเรานั้นจะหาผู้หญิงดีๆในตรงนี้ได้มันก็ยากอะเนาะ แล้วก็ในรูปแบบที่ อ่า ผู้ชายดีๆกว่าผู้หญิง สักคนหนึ่งจะได้ผู้ชายดีๆในตรงนี้มันก็ยาก ถูกต้องไหมคะ เนาะ มันต้อง มัน มัน มันก็แบบ อ่า มันก็ต้องบวก balance กันนะคะว่า เออ ผู้ชายก็อยากได้ผู้หญิงดีๆ ผู้หญิงก็อยากได้ผู้ชายดีๆอะนะคะ แต่ว่า ในประเด็นมุมมองในตรงนี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็จะมีทั้งผู้ชายที่ดี แล้วก็ผู้ชายที่ไม่ดี แล้วก็ผู้หญิงที่ดี แล้วก็ผู้หญิงที่ไม่ดีนะคะ ในตรงนี้เรา เราก็ต้องมาพูดถึงใน ใน ในมุมมองที่ อ่า ก่อนอื่นเลยนะคะ ในผู้ชายที่เราก็ไม่ได้ตีความว่าเป็นผู้ชายที่ไม่ดี แต่ว่าเป็นผู้ชายที่ในรูปแบบของการที่ว่า อ่า เน้นผู้หญิงที่จะต้องดูดีมาก่อนในตรงเนี้ย แล้วก็ จะต้องดูดีอะ แล้วก็ จึงจะเลือกที่จะไปเป็นคู่ครองหรือจะสนใจหรือจะรักด้วยในตรงเนี้ยนะคะ เราอยากจะถามว่าถ้าหากในกรณีที่ผู้ชายอยากจะได้ผู้หญิงที่ perfect แบบนั้น จะต้องดีก่อน คุณพร้อมไหม คุณโอเคไหม กับการที่ว่าตัวคุณนั้น อ่า จะต้อง ดูแลเขาเป็นอย่างดี อย่างน้อยๆ คุณก็ต้อง อ่า ซัพพอร์ต ดูแลเอาใจใส่เขา แล้วก็ ให้เกียรติเขา มากๆ ในตรงนี้คุณพร้อมไหมคะ หรือไม่ก็ ถ้าหากอย่างดีเลยในตรงนี้นะคะ คุณพร้อมแล้วหรือยังกับการที่ว่า ตัวคุณนั้น จะต้องปูทางให้กับเขา ซัพพอร์ตเขาทุกวิถีทางทุกช่องทางให้เขานั้นสบายใจ ให้เขานั้นมีความสุข แล้วคุณก็ให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้กับเขาได้ไหมในตรงนี้นะคะ ถ้าหากคุณนั้นต้องการที่อยากจะได้ผู้หญิงที่ดีแล้วก็ perfect แบบนั้น นะคะ ใน ใน ในกรณีนี้อาจจะตีความเป็นทั้งผู้หญิงและผู้ชายก็ได้นะคะ ในตรงนี้เนาะ เราก็ตีความเป็นว่าถ้าหากคุณนั้นต้องการที่อยากจะ อ่า อยากได้บุคคลที่ดีแล้วก็ perfect ครบทุกด้านในตรงนี้คุณให้เขาทุกอย่างได้ไหมล่ะ ในตรงนี้นะคะ เราอยากจะ อ่า ฝากคลิปคลิปนี้ไว้เป็น เป็น เป็นบทเตือนใจ แล้วก็ อ่า เหมือนเป็นคลิปฝากไว้ให้คิดอะเนาะ ประมาณอารมณ์ว่าถ้าหากคุณนั้นต้องการอยากได้คนดี คุณก็ต้องให้สิ่งดีๆให้แก่เขา คุณต้องการ คนที่ perfect คุณก็ต้องพร้อมแล้วก็ยอมที่จะต้องให้ทุกสิ่งอย่างให้กับเขาอะนะคะ เพื่อที่เขานั้นจะได้นำสิ่งนั้นน่ะไปต่อยอดเขาอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าหากคุณนั้นต้องการเขาคนที่ perfect ในวันนั้น มาเป็นคนที่ perfect ในชีวิตของคุณตลอดไปในตรงนี้นะคะ คุณจะต้องมี option มีบทบาท มี ความพร้อมมากกว่านี้ในการที่จะให้ แล้วก็ให้เขานั้นได้รับในสิ่งที่ดีๆในตรงนี้นะคะ เพื่อที่เขานั้นได้ นำสิ่งดีๆในตรงนี้ หรือสิ่งที่คุณมีให้กับเขาในตรงนี้ไปต่อยอด เพราะบางคนในตรงนี้นะคะ เห็นเขาว่า perfect เห็นเขาดูดี แต่พอได้มาแล้วได้คบกันมาแล้วในตรงนี้ มันกลับกลายเป็นเหมือนกับว่า คุณไม่ได้มีเท่าเขาอะ เขาต้องมาให้คุณ แล้วพอให้คุณ เขาก็ต้องมีวันหมดเนาะ แล้วก็คุณไม่ได้ให้เขาเลย มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับว่า เขาจะต้องให้คุณเพียงแค่คนเดียว เพียงลำพัง วัน วันนี้มีวันหน้าอาจจะหมดในตรงนี้นะคะ มันก็เลยจะทำให้เหมือนกับว่าคนที่เคย perfect ในตรงนี้ก็จะลด ลดลงไป อาจจะไม่ได้ perfect แบบนั้น คุณจะรักเขาอยู่หรือไม่ คุณจะยังรักเขาอยู่ไหม ถ้าหากวันนี้เขา perfect เขาสวยงาม แต่สักวันหนึ่งคุณดูแลเขาไม่ดี และเขา ไม่ perfect แบบนั้นแล้วในตรงนี้นะคะ เขาได้เปลี่ยนภาพลักษณ์ไปในตรงนี้ คุณจะรักเขาอยู่หรือไม่ อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะ เพราะว่าทุกๆคนปรารถนาคนที่ดี คนที่เก่ง แล้วก็ perfect ครบทุกด้าน แบบ พูดแล้วไม่อายใคร มองแล้วก็ไม่ ไม่ ไม่ ไม่ให้ใครมาบูลลี่ได้ในประมาณนี้นะคะ เรา เรา เราก็รู้ เราก็รับทราบนะคะว่า ทุกคนต้องการแบบนั้น แต่คุณพร้อมที่จะให้เขาไหม ถ้าหากคุณ บำรุงเขา เขาก็สวยขึ้น ถ้าหากคุณนั้น ดูแลเขาดี เขาก็จะเป็นคนดีให้กับคุณ คุณพร้อมและยินดีที่จะบำรุงทนุถนอม แล้วก็ดูแลใส่ใจเขาแล้วหรือยัง ฝากไว้ให้คิดนะคะ